สนับสนุนโดย ยาหม่องน้ำตราถ้วยทอง ไปไหนไปด้วยช่วยบรรเทา
การเตรียมพื้นที่เพาะปลูกโดยการเผา เผาตอซังฟางข้าว เผาใบอ้อย เผาต้นและใบข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ รู้หรือไม่ ผิดกฎหมาย มีโทษทั้งจำและปรับ และยังเกิดผลเสียทำให้ดินเสื่อมโทรม เกิดฝุ่นละออง หมอกควัน และก๊าซพิษ ที่สำคัญทำลายสุขภาพ โดยเฉพาะระบบทางเดินหายใจ ส่งผลให้เกิดโรคต่างๆ รวมทั้งก่อให้เกิดการติดเชื้อไวรัสที่ทำลายระบบทางเดินหายใจได้ง่าย เกษตรกรยุคใหม่ปลอดการเผาปลอดภัยได้ 5D
กลับมาในช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปติดตามเกษตรกรคนเก่งที่จังหวัดราชบุรีนะคะเขามีการแบ่งพื้นที่ค่ะในการปลูกพืชผสมผสานนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการปลูกผักสลัดยกพื้น แล้วก็มีการเลี้ยงไข่ไก่อารมณ์ดีด้วยนะคะซึ่งต้องบอกว่าเขามีการน้อมนำค่ะหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะแล้วก็ทฤษฎีใหม่เนี่ยมาปรับใช้กันแต่ว่าเขาทำอย่างไรบ้างนั้นติดตามได้ในช่วงนี้เลยค่ะ
ค่ะ
เกษตรมีดีพามายังแปลงเกษตรของคุณพิษณุบุญศรีพิทยานนท์อายุ 44 ปี เกษตรกรชาวตำบลหนองปลาหมอ อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี ที่แบ่งพื้นที่เพื่อปลูกพืชผสมผสาน ทั้งไม้ดอก ไม้ยืนต้น พืชล้มลุก คอกปศุสัตว์ และบ่อน้ำ สร้างรายได้หลักด้วยผักสลัดยกพื้น ดอกดาวเรือง ข้าวโพดญี่ปุ่น และไข่ไก่อารมณ์ดี โดยได้น้อมนำหลักการเศรษฐกิจพอเพียง และทฤษฎีใหม่ตามแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 มาปรับใช้ในการบริหารงานและการดำรงชีวิต คุณพิษณุเล่าว่าได้นำประสบการณ์ที่เกี่ยวกับการเกษตรมาประยุกต์ใช้ ร่วมกับหลักเศรษฐกิจพอเพียงและทฤษฎีใหม่ เพื่อให้เหมาะสมกับบริบทของตัวเอง ตนจึงเลือกทำเกษตรแบบผสมผสาน โดยได้แบ่งพื้นที่จำนวน 9 ไร่ ออกเป็นสระกักเก็บน้ำสำหรับใช้ในแปลงเกษตร และเลี้ยงปลาเบญจพรรณจำนวน 1 ไร่ ในส่วนของพื้นที่ที่เหลือมีการปลูกไม้ยืนต้นอาทิ มะม่วง กล้วย มะละกอ ส้มโอ เพื่อเป็นแหล่งรายได้ในระยะยาว และมีการปลูกพืชล้มลุก อาทิ ผักสลัดแบบยกแปลง มะเขือเทศ พริก เพื่อเป็นแหล่งรายได้ระยะสั้น นอกจากนี้ยังมีการเลี้ยงไก่ไข่อารมณ์ดี โดยตนได้มีการทำวัสดุปลูก ปุ๋ยหมัก มูลไส้เดือน และน้ำหมักชีวภาพขึ้นใช้เอง เพื่อเป็นการลดต้นทุน อีกทั้งยังได้นำระบบน้ำหยดมาใช้ เพื่อให้การใช้น้ำเป็นไปอย่างรู้คุณค่า และมีประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ
ในส่วนผักสลัดนะครับ ผมจะปลูกโดยที่ไม่ใช้สารเคมีเลย หลักๆที่เราทำก็คือเรื่องการเตรียมดินนะครับ เราเตรียมดินให้ดี มีธาตุอาหารให้พอเหมาะ สภาพให้เขาเหมาะสมต่อการเจริญเติบโต ในที่ผมทำอยู่เนี่ย ผมจะทำเป็นแปลงผักสลัดแบบยกโต๊ะขึ้นมานะครับ ไม่ต้องไปทำเตรียมดิน กับพื้นนะครับพอเราทำแล้วเนี่ยเราก็จะไม่เมื่อยมากนะครับเราก็ดัดแปลงเอาสิ่งที่เรามีนะครับ สิ่งที่เหลือใช้เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับเราไม่ใช้สารเคมีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นปลอดภัยต่อผู้บริโภคนะครับพอเริ่มทำแล้วเนี่ยมันก็เห็นจริงๆว่าเอ๊ะสิ่งที่พระองค์ท่านเนี่ยได้บอกพวกเรามันทำได้จริงๆนะครับอย่างเช่นเนี่ยผมปลูกผักสลัดอันนี้นะครับ ในช่วงที่เกิดภาวะ เศรษฐกิจที่มันไม่เอื้ออำนวยผมก็มีผักสลัดเนี่ยเอาไว้รับประทานเองเหลือผมก็เอาไว้ขายนะครับแล้วก็ พอเรารู้ถึงปัญหาที่มันเกิดขึ้นเรื่องการปลูกการดูแลต่างๆเราก็ค่อยแก้ไขปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับจนมันเริ่มเห็นผลว่าสิ่งที่พระองค์ท่านบอกเนี่ย มันใช้ได้จริงๆเราเอาไปพูดเอาไปบอกคนอื่นได้อย่างเต็มปากว่าสิ่งที่ทำมาเนี่ย คุณเอาไปใช้ได้นะคุณอยู่ได้แบบยั่งยืน
เกษตรกรมีความรู้ในเรื่องของการนำน้ำหยดมาใช้นะครับในแปลงแล้วก็ใช้ วัสดุปลูกในแปลงด้วยนะครับแบบยกแคร่นะครับซึ่งประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำผักสลัดและนำไปขาย แล้วก็เน้นในเรื่องของการ ปลูกผักสลัดแบบปลอดสารพิษนะครับ แบบ GAP นะครับแล้วก็นำผักไปขายที่ท้องตลาดนะครับก็อนาคตอาจจะให้ทางคุณพิษณุตั้งเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชน แล้วก็ ทำเป็นแบบเกษตรท่องเที่ยวเชิงนิเวศของสำนักงานเกษตรอำเภอบ้านโป่งต่อไปแล้วก็เป็นแหล่งเรียนรู้ ในเรื่องของการผลิตผักปลอดภัยการทำปุ๋ยหมักนะการผลิตสารชีวพันธุ์เพื่อนำมาใช้ในแปลงผักต่อไปครับผม
ซึ่งผลจากการลงมือปฏิบัติทำให้ปัจจุบันคุณวิษณุมีแหล่งอาหารภายในครัวเรือน สามารถลดรายจ่ายลงได้กว่า50%ในขณะเดียวกันก็มีรายได้ทุกวันจากการจำหน่ายผักสลัด ดอกดาวเรืองและไข่ไก่ และมีแหล่งเงินเก็บจากการจำหน่ายไม้ผล โดยตนเองจะนำพืชผลทางการเกษตรที่ได้ไปจำหน่ายตามหน่วยงาน ร้านกาแฟ และตลาดออนไลน์อย่างเพจ Facebook ในราคายุติธรรมจากเกษตรกรส่งตรงถึงมือผู้บริโภค และในอนาคตทางสำนักงานเกษตรอำเภอบ้านโป่งจะได้ส่งเสริมเป็นวิสาหกิจชุมชน และพัฒนาให้เป็นแหล่งศึกษา และท่องเที่ยวเกษตรเชิงนิเวศต่อไปอีกด้วยล่ะค่ะ ทั้งนี้หากหน่วยงานสถานศึกษาหรือคุณผู้ชมท่านใดสนใจ ศึกษารูปแบบการทำเกษตรผสมผสานตามแนวทางเกษตรทฤษฎีใหม่ หรือต้องการรับประทานพืชผักปลอดสารพิษ ก็สามารถมาเรียนรู้ดูงานได้กับคุณพิษณุค่ะสำหรับวันนี้เกษตรมีดีขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ส่วนในช่วงหน้านะคะจะพาคุณผู้ชมไปติดตามการยกระดับคุณภาพมาตรฐานการผลิตข้าวไทย ให้ได้มาตรฐาน GAP จะมีวิธีการอย่างไรบ้างนั้นช่วงหน้าติดตามชมด้วยกันค่ะ
ค่ะ